ในปัจจุบันมีประชากรกว่า สองพัน ล้านคนจาก เก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกอาศัยอยู่ในบริเวณซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อมาลาเรีย ประมาณการว่าผู้ติดเชื้อทั่วโลกมากกว่า สองร้อย ล้านราย และมีผู้เสียชีวิตราวๆ สี่แสน คน โดยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากไข้มาลาเรียขึ้นสมอง โรคมาลาเรียเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยเช่นกัน ถึงแม้ว่าโรคนี้จะมีอัตราการป่วยและการตายลดลง แต่ยังคงมีผู้ติดเชื้อมาลาเรียอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ชายแดน
ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมมือกันกับองค์การอนามัยโลกนะคะแล้วก็ได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการกำจัดมาลาเรียให้หมดไปจากประเทศไทยนะคะภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ทีนี้การที่เราจะกำจัดมาลาเรียให้หมดไปนั้นน่ะจำเป็นต้องทราบก่อนค่ะว่ามีใครเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อบ้างนะคะแล้วก็ติดเชื้ออยู่ในบริเวณใดนะคะแล้วก็มีการแพร่กระจายเชื้ออย่างไรนะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เรารู้แหล่งเป้าหมายที่จะไปกำจัดมาลาเรียในบริเวณเหล่านั้นนะคะได้อย่างสมบูรณ์ค่ะผู้ที่ติดเชื้อมาลาเรียเนี่ยแต่ไม่แสดงอาการนะคะจัดเป็นภัยเงียบที่ไม่มีใครนึกถึงค่ะ
ผู้ติดเชื้อมาลาเรียที่ไม่แสดงอาการ คือผู้ติดเชื้อที่พร้อมจะเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค โดยมียุงก้นปล่องเป็นพาหะนำเชื้อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ซึ่งหากจะกำจัดเชื้อมาลาเรียให้หมดไป ต้องตรวจรักษาผู้ที่ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการด้วย เพื่อตัดวงจรของโรคมาลาเรีย
สำหรับวิธีมาตรฐานนะคะที่เราจะใช้ในการตรวจหาเชื้อมาลาเรียในปัจจุบันนี้ค่ะเรายังคงใช้วิธีใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะการใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยค่ะจะตรวจพบเมื่อผู้ป่วยเนี่ยมีการติดเชื้อนะคะสูงมากถึงจำนวน ห้าหมื่น พาราไซต์นะคะต่อเลือด หนึ่ง มิลลิลิตรหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าประมาณ ห้าสิบ พาราไซต์ต่อเลือด หนึ่ง ไมโครลิตรค่ะถ้าเราจะเปรียบเทียบกับภูเขาน้ำแข็งนะคะจะสังเกตได้เลยว่าการที่เราตรวจเชื้อในวิธีมาตรฐานเหล่านี้จะทำให้เราสามารถพบเชื้อได้เฉพาะส่วนบนของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นค่ะทางทีมนักวิจัยของคณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะก็เลยพัฒนาวิธีการตรวจเชื้อมาลาเรียที่มีความไวสูงนะคะเพื่อจะนำมาค้นหาผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการของโรคค่ะซึ่งเทคนิคนี้จะสามารถตรวจเชื้อมาลาเรียได้ในปริมาณน้อยนะคะในคนที่มีเชื้อมาลาเรียเนี่ยเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ พาราไซต์ต่อเลือด หนึ่ง มิลลิลิตรเท่านั้นค่ะซึ่งจัดเป็นวิธีที่สามารถตรวจเชื้อในระดับต่ำกว่าการตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ถึง สองพัน เท่า แล้วก็ต่ำกว่าการตรวจด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ ทั่วไปเนี่ยถึง ห้าสิบ เท่านะคะขั้นตอนพิเศษเนี่ยที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ ในขบวนการนี้ที่ทำให้มีการตรวจได้มีความไวมากขึ้นกว่าปกติเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยเพิ่มความเข้มข้นของปริมาณ ดี เอ็น เอ นะคะที่เราใส่เข้าไปนะคะในการตรวจตัวอย่างนะคะโดยที่เราพยายามทำให้ ดี เอ็น เอ ในเลือด หนึ่ง มิลลิลิตรเนี่ยสามารถลงไปอยู่ในหลอดทดลองได้ทั้งหมดนะคะก็เลยทำให้เพิ่มโอกาสในการตรวจหาเชื้อมาลาเรียได้ค่ะ
จนถึงวันนี้ เทคโนโลยีการตรวจเชื้อมาลาเรียความไวสูงที่พัฒนาขึ้น ได้ทำการตรวจวัดตัวอย่างที่มาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปแล้วมากกว่า หกหมื่น ตัวอย่าง จาก สองร้อยหกสิบ กว่าหมู่บ้าน บริเวณชายแดนไทย พม่า กัมพูชา ลาว และเวียดนาม พบว่ามีการติดเชื้อมาลาเรียของผู้ที่ไม่แสดงอาการเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็นการติดเชื้อมาลาเรียชนิดฟัลซิปารัม ห้าเปอร์เซ็นต์ และการติดเชื้อมาลาเรียไวแว็ก สิบสามเปอร์เซ็นต์
นอกเหนือจากการใช้เทคนิคนี้ในการกำจัดมาลาเรียแล้วนะคะเทคนิคนี้ยังสามารถนำไปใช้นะคะในทางอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะเทคนิคนี้จะสามารถนำไปใช้ในการช่วยเหลือในการพัฒนานะคะยาชนิดใหม่ๆโดยการที่นำไปใช้ในการติดตามผู้ป่วยที่ได้รับยาชนิดใหม่ๆมาเนี้ยตามไปเพื่อที่จะดูว่าขนาดยานะหรือปริมาณยาที่เหมาะสมที่สุดนะคะที่จะออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อมาลาเรียในร่างกายคนไข้เนี่ยเป็นปริมาณใดค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในการพัฒนายาเท่านั้นนะคะเทคนิคนี้ได้ถูกนำไปใช้นะคะเป็นมาตรฐานเป็นตัวเปรียบเทียบมาตรฐานนะคะในการผลิตชุดตรวจมาลาเรียใหม่ๆอีกด้วยค่ะโดยใช้เป็นตัวเปรียบเทียบความไวแล้วก็เป็นตัวเปรียบเทียบความเฉพาะเจาะจงค่ะ